น้ำยังเต็ม power อยู่นี่เนาะจักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเข้าไปเบิ่งทางช่างเพิ่นอยู่ในก็ เฮ้ยมาทางนี้ไปทางไหน อ้าวเฮ็ดหยังบัดนี้
เอาเบิ่งดูสีนี่
โอ้ยเนาะสบายดีเด้อ
อ่าสบายดี เป็นไรพอเกลือหรือพอเป็นงัว
เด้อยังบ่ได้ทันได้เบิ่ง ป่าเขาเขียวงามแท้นี่ฮะ คันแดดป่านนี้ได้นี่ฮะบ่มีฮอด น้ำพี่น้อง ถ้าว่ามีน้ำนี่จักสิงามส่ำใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิดสุขุสู่คนเบิดทุกหม่องทุกบอนพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพ คือเก่าพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย เดินทางมามื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านนาแพกพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆผู้หลายๆคนก็คือที่ จื้อได้จำดีเนาะต้น อีหยังพี่น้องนี่ฮะ ต้นตาลบ่พี่น้องเอ้ย แต่เมื่อก่อนเนาะเคยดำไห้ดำนาเนาะ เดินทางมามื้อนี้ก็มาพ่อทางน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ย บางคนก็อาจจะเอิ้นว่าเป็นหยังนี่ฮะสาพรชองบ่นุ่งผ้าถุงแบบนี้ฮะ โอ้ยเราเล่นนี่ซื้อก่อนอื่นก็สบายดีเด้อลูกปลาปลาเพิ่นน่ะ นี่ฮะ
เบิ่งดูบ่เคยแน่
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น จางเกลือบ่
เป็นสีน้ำเบิดตี้นี่แม่นบ่
สีน้ำมั้ง
เป็นสีน้ำเบิดก็มีแต่ เอาน้ำ
ใส่เราได้บ่
ผสมน้ำ
เออผสมแล้วแล้วนะแต่มันพอบ่หรือบ่
ทาใส่เบิ่งทาขึ้นเบิ่ง
เอออันนั้นแล้วขอผสมเขาใส่แต่น้อย
ขับไปใส่น้ำมันนี่โอ้ยเวนเลยได้นี่
โอ้ย
เพราะมันเป็นสี น้ำมันบ่แม่นสีน้ำมัน ขับไปใส่น้ำมันนี่โอ้ย
เออฟังใส่น้ำมันมันบอกหรอก
มันต้องมีไม้สั้นไม้ยาว สมน้ำเบิดแต่บ่ตู้นี่
สมหมดเลย
สมเบิดแล้วเนาะ
เออ แต่ว่าพอดีได้พอ ไหนผมรู้ แต่หลายมันจางหมด
เพราะว่ามันเป็นสีน้ำ
เออ
นะ ยังอย่างเหนียวอยู่
ยังเหนียวอยู่บ่
ยังอย่างเหนียวอยู่ครับ เพราะว่าเป็นสีห้องพื้นนะนะถ้าว่าเป็นสี ต้องเอาเฮ็ดประมาณเท่านี้ นะ
จางกว่านี้บ่
บอเอาประมาณไหนมันเข้มข้นเท่านี้นะ มันเป็นสีน้ำเด้
เออนี่นะ
เขามีแต่เอาน้ำสะอาด
อืม
มาผสม มาใส่มาผสม ถ้าว่าเป็นสีคือทั้งพอทาแบบแป้นลมของครัวหัน เวลาเฮาแล้วแหละเฮาเอาน้ำมัน เทนเนอร์หรือว่าน้ำมันรถจักรมาล้างแปรงล้างอย่างนั้นได้
เออ
เฮาล้างเฮาจะใช้แปรงต่อไปนะ คันเอาสี น้ำเอาน้ำมันมาใส่นี่มัน
มีภายในใส่แล้ว
ไป คนละทางได้นี่
บ่
สีห้องพื้น
ไม่ใช่ลงพื้น
มีห้องพื้นภายใน อ่าต้องถอยมาคีนสองอันได้ เออโตบาน
ใส่อีกเบา
มันต้องทา มันต้องขึ้นสอง
สองรอบพุ่น
สองรอบพอได้ไปหอบอะไรก็
เออหมดแล้ว
จังมาลามอีกนะนะ
สองรอบหมดแล้ว รอบเดียวโทรมันก็ได้แล้ว
ต้องเอาไปตั้งไว้ใกล้เลยกระถางนี่ ต้องเอาไปตั้งไว้ใกล้ๆเลย
มันเป็นแคมหมดเลย มันจะบอกขวางเจ้าแล้ว
นั่นออกก่อน ตั้งคือเขาเก่า
แบ่งครึ่งแล้วบ่เนี่ยฮะ
บ่สองถังเลย
เปิดสองทางเลยบ่เนี่ย
อืม
เอาเลย
เปิดแล้วแล้วมันคนละถังไปแล้วแล้ว
อืม
ถ้าว่าเขาไว้ไก่แล้วมันสิหยด นั่นหลายนะปกติมันสินาใช่ไหมเขาจึงขึ้นสี อันนี้มันยังบางอยู่ขึ้นอีกรอบนึง
เออเคยทาอยู่แล้วสองรอบ คันมันเรือหดสามมันได้เบาคันมันจาง
เออหัน
เออ
สีนี่จังไดก็
เออ
สองทางนี่ทั้งนอกในนี่บ่พอนอกใน
เออจากว่าอยู่นั้นแล้วเบาลำเบานะ
จวดจากจวดจาก <coughs> ไวดอก
ค่อยทาสีเฮือนค่อยบ่ทันคำนะ
เออ
สองคนเลย
สำหรับสำหรับห้องพื้นบ่
เออห้องเพื่อนนั่นแหละ ของห้องเพื่อนเด้
มันผสมน้ำเลยบ่
เพิ่นใช้แล้วเพิ่นว่า
เออ
บ่ รู้สึกว่าอยากเข้มแห้งแล้ว
อืม ยังเข้มอยู่วะนี่
เออเข้มไหม เอาถอกออกเอาทาตอก แล้วปริมาณอ่านมันแล้วบ่นะ
มันเฮามันกำหนดบ่ได้ มันบอกว่าสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์
นี่นี่นะ
อืม
นี่ดิ
เอ๊ะ
นี่ดิ รองพื้น
ลูกเหลือจางด้วยน้ำสะอาดปริมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับการซึมของพื้นผิว นั้นๆเพื่อให้ได้ผล ดีเลิศแมนผนังที่จะทาต้องอยู่ในสภาพ
สะอาด
ดีสมบูรณ์สะอาดแห้งสนิท
อืม มันทำให้แห้งเลย
ปราศจากฝุ่นว่าง่ายก็คือให้มันยังชุ่มแล้วก็บ่ให้มันมีขี้ฟอกขี้ฝุ่นนะ
เออมัน
เออคันมีขี้ฝุ่นขี้หยังอะไรมันสิ
อ้าวถ้าสุ่มกันสีบ่ติด
เออหมดติด
ง่ายแต่มีฝุ่นกัน
แมน
อันนั้นซุ่ม
ทีละ
ถ้าว่ามีฝุ่นก็มันสิปนกับขี้ฝุ่นน่ะสิ
คือกับเสาตัวข่อยบ่จมให้ทา มันบ่แห้ง
เออ
แมนแมน
เออ
เอาจุ่มเลยประตู
ฮะ
จุ่มเลย
พอดีบ่น้ำพอดีบ่ลูก
เฮาว่ายังยังเหนียวอยู่นี่ฮะ
ยังเหนียวบ่
เหนียวยังเหนียว
ยังเหนียวตุ้ยๆอยู่นะ
เขาถอดไว้อยู่เกือบทางที่สองเกือบครึ่งเลยเข้าใจ
เออเออ
มันคือจางโพดเอาไม่ใส่หมด
เออ
อืมบ่จ้าง
จังวะ
จนล้นอันนี้พอดีช่ำ
นะ
ทันทีเอาไปบ่ได้นะ
ได้
กรดเบิ่งเบิ่งทิศ
ใช้แนวคน
นี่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 
นะ
เวลาเจ้า
มันยังเหนียวอยู่
เอาเข่าไปตั้ง
คือตีให้มันแล้วคนเดียวเลย
เสียเอาเข่าไปตั้งไว้ประมาณแถววันซิวแถวสกัดนะใกล้เลยจึงทาสบาย
มันต้องมันต้องถอก สีอยู่หลุมบ่สียังเหนียวอยู่
แมน
ตีให้มันแตกคนเดียว
ยังเหนียวอยู่
ปล่อยไปท่า
โย่ มันก็อยู่ลมเลยลูกคือกันกับพี่เอา มันก็ต้องนอนอยู่ลมแล้วหัวมัน
โอ้มันต้องแบ่งทางไหม แบ่งทางทางเดียวนี่ก็ถั่วอะไรทางไหนเนี่ย
เบอร์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เออโอเคบัดนี้
เออ
เมื่อกี้นี่ยังตุ้ยตุ้ยยังบ่อยากหยาดเมื่อกี้นี่
มันก็ล้นไปเรื่อยๆแล้ว
เออแม่น
ทางเดียวนี่บ่พอ
อ๋อสีเงินคอยซะ
ทางไหนมันสูงเลยที่เดือยผู้
เออ
เจ้าขึ้นไปรอบนึงนี่มัน
และลงรอบแรกกันแล้วทางเดียว
เพราะว่ามันต้องได้ทาสองรอบมองไหนมัน
เอาบ่ทันได้
สองรอบลูกสองรอบ
จางเขาต้องเขาต้องได้ลำอีกบัดนี้
อืม
ลำไปลำมาลำแห้งลำไปมัน
นะ แมน
มันแห้ง
เอาลงรอบหนึ่งไปทั่วเลย
อืมเดี๋ยวมาลำอีก
แล้วกลับมาเก็บอีกทางประมาณ
สีเขาก็ขลุ่นไปเรื่อยๆแล้วลูกคันเขาหยุดขลุ่นมันก็นอน
อืม
หัวเสือมัน
กูกิ่งไม่ กิ่งทาสีนี่ มันต้องได้มีตัวสั่นน้ำหาว่าทาสบายเวลามันลงมาต่ำนี่
เออ
ถอยหลังได้อยู่บ่บ่ข้ามบ่
ได้ มันมันอยู่น้ำเฮาดอกลูก
เดี๋ยวนั้นมันก็ถอยเฮาได้ถอยไปถอยมายันต่ำนี่
ถอยเฮาดอก
ถอยมาถอยไปถอยมาจะพอเนี่ยนะ
ถอยมาอย่างไร
ไอ้คันบ่ข้ามคันบ่ข้ามเบิ่งนะ
เอ็ด
เออบาดนี้
ครับ
ได้บาดนี้ พอมันยังยังเหนียวพออยู่พันนะ
ใส่
เติมพี่ผมจะเอาจุ่มลงชุดรถโอ้ โหไหลอยู่จั่ว
สีทุกสีนี่มีแต่เฮาผสมน้ำเบิด
อืมผสมน้ำ
สีน้ำมัน
เพราะว่ามันบ่เป็นสีน้ำมันเด้
อืม
คันว่าสีน้ำมันเนี่ยแม่นพวก สีแบบมาคือทาบานประตูบ่แบบ
มันเก็บออกแล้วอ่า สุดแล้วก็ทำไม้กัน
ทาเป็นล้มนั่นทาไม้น่ะส่วนหลายมันจะเป็นสีน้ำมันนะ ถ้าว่าเป็นพวกทาสีพวกกันผนังปูนนี่มีแต่สีน้ำเบิดส่วนหลาย
ทาสีแล้วก็ปิดหมดแนมสว่างขนาดแล้ว
เออ
ครับแล้ว
บ่เนาะ
เลย
ได้บาดนี้
เออ
มีแต่เอาไปตั้งไว้ ช่วงระยะซ้ำ นั่นแหละจึงเอาสบาย จังไรก็ได้ขึ้นสองรอบอยู่แล้ว
โอ้ยฮอดสามลูกเอ้ยบ่ว่าสอง
เบิ่งความหนาเนาะ
เออ คันว่ามันจางฮอดสามรอบ
เอากะหลังจากมันแห้งแล้วเขาก็หู้ดอกบาดมันแห้งแล้วนะ
ว่ามันแห้งแล้วยังเห็น
ก็เคยทาอยู่แล้วสี
เออ
ทำมันนั่นบางเอาทาจนมันนั่นหมดแล้ว
เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมาเฮ้ยอีก เดี๋ยวความสว่าง
เบิ้งบาดนี่ง่ายมากแต่ปากคุณกับไฟทางนี้
ง่ายมาก
เออ
ฮะบาดนี่
เอาลองมึงมาก่อนเนาะ
เอา
อัน ใส่อันน่ะคลนนี่สิค่ะ
ฮะ
ยังสว่านนะนะที่เขาใส่กันยุ่งลงไปเลยจวดจวดจวดหมุน
อ่า
มันยังแตกสีมันแตก มันเหนียวตุ้ยตุ้ยอยู่พื้นบ่ขึ้นมา
เฮาท่าบัดเฮาเอาเต้ามันคนเอาเฮานะ
อ๋อมันคักๆเว้ยยังคักมัน ไวอีกนะ
เออไว้แล้วเต่า
ไวเสมออีก
เออ
ว่าไว้กับบ่ไว้ไดแนวคือพลพลอันเดียวมัน
มันเตาน้อย
เต้าบ่ได้ใหญ่ปานใดถ้าเต้าใหญ่มันก็ไว้อยู่ดอกอันนี้เต้าบ่ใหญ่
บอดไฟสีแค่น้อย สนุกใช้กับไฟกัน
อืม
เอามาอองข้างหลังต่อซ้ายมาใส่เอา
คนยานั่นบ่
เวลาเฮา เวลาเฮาเฮ็ดแอวเวลาเฮาเฮ็ดแอวนี่คักได้คำว่ามี
เออ
มีสีเต้าเฮาเอาพ่นสีเต้านะ
มันไม่เลย
ตามแต่เฮาอยากได้นะว่าเฮาจะเอาไปจุดใดมองใดมองซอกมองแคบมองห้อมมองใดก็ได้เบิดนะ
เออเออ
ติดกันเปื้อนขึ้นจากแผ่น
อันแผ่นนึง
อืม
แผ่นใหญ่แผ่นแผ่นใหญ่บ่แผ่นน้อย
อะไร
แผ่นสี่สิบอยู่ได้บ่ได้
แผ่นสี่สิบ
เออ
เพิ่นมักไปนั่นติ
เออ ตามมันคำบสุกว่าวได้
หลาย
เป็นมักสำนั้น
หลายคนหลายมักเนาะ
เออหลายคนมันมักได้
ซาลูกนี่มักอยากคุ้งปองเยี่ยมมาได้ลูก
เออ
แปดสิบเซนรถ เดี๋ยวมันแห้งขาวเองมันดอก
มันขึ้นเนาะ
อันนี้สีมันยังบ่ได้มันยังกลืนลงไปในปูน
สีมันขึ้นรอบรอบสองพุ่น
แม่น
รอบสองมันกับหมอนี่ติดก่อนได้บาท
เห็นเจ้ากิ้งกิ้งไปกิ้งมานี่ จะว่าเอ้าสีมันไปใช้คือจืดคือจางแท้นี่
บ่แม่น
บัดถ้าล้อมันแห้งบัดนี่ฮะ
บนเกินเด้
มันแห้งนี่มันขาวจั่วแล้วนี่ฮะ
แม่น ถ้าล้อมันแห้งเดี๋ยวนี่ขึ้นมาเพราะว่าสี เฮาท่านี่คือกันเพราะว่ามันยังบ่แห้งเด้ทุกสีมันสิออกซำนี้ก่อน
สีหยังคือกันสีบ่ว่าทาไม้ทาหยัง
แม่น
มันแห้งแล้วมัน
มันเช็ดบ่กลางๆซื่อ
มันแห้งแล้วมันขึ้นตามหลังบัดนี่ฮะ
จะออก สีมันเด้
บ่เห็นที่พอทาแล้วหมองแห้งมันเริ่มขาวได้นี่ฮะ เริ่มขาวแล้ว
เอาน้ำอีก มันเหนียวพวก
ยังเหนียวโพดอยู่บ่เอาซะ
เติมอีกเออเติมอีกของเจ้าเติมไม่หลายของเรา บ่หันตากัก
กับมันพอดีเฮาสมส่วนนั่นแล้ว
ตา ตากักนี่ถอกใช้แบ่งครึ่งแล้ว มันง่ายเวลาจุ่มเวลานั้น ตี หัวชีไปอยู่พื้น
สี่ทางหนึ่ง ต่อน้ำ ประมาณสามเปอร์เซ็นต์
อืม
สี่เต็มร้อยเนาะเฮาใส่น้ำมีแต่สามสี่แปดสิบ
อืม
หรือว่าสี่เจ็ดสิบน้ำสามสิบเปอร์เซ็นต์อย่างสี่นะ บ่ให้เหนียวเกินไปบ่ให้จางเกินไปให้อยู่ใน ระหว่างนี้
แล้วจะมาแบ่งเอา
แห้งเริ่มขาวเลย
แม้นมันแห้งมันก็เริ่ม
แห้งมันขาวอย่างนั้นเนาะ
เริ่มสีออกเองล็อกมันแห้งแหละ พวกห้องพวกแถวนี้คือสีแห้งคักอยู่นี่เนาะ
อืมนั่นละ
คันยังสีบ่แห้งก็อย่าทางห้องน้ำพุ่นเด้อ
เออ
อืมโอ้เพื่อเขาแล้วนี่ก็สิแห่งกันดอกว่าให้เนาะ
แห้งแล้วทำมาแห้งแล้ว
เนาะเพื่อเขาเฮ็ดเวียกงานทางนี้แล้ว
เออแห้งแล้ว
ก็สิบ่เหลือกันแล้ว
คือสีทางน้อยนี่ก็เพิ่นสิมีดอกคู่มือเพิ่นสิเขียน
เออ
แนะนำให้ผสมน้ำ
แม่นละ
สำนั้นสำนั้นนั่นล่ะเฮาก็ใส่ใส่แล้วเฮาก็ขลุ่นขลุ่นลงเบิ่งเออซ้ำนี่
แม่น
พอใส่ได้บ่บ่ให้มันจืดบ่ให้นะ
แม่นละ มันจืดนี่มันกระจางแล้ว
คำเหนียวอะไรก็สิ กินยากอีก โอ้สี มันก็มีเพิ่นเขียนบอกอยู่ คู่มือ สีน้ำ อะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทา
อาคี
ภายนอกและภายใน
เขาในแล้วพวกนี้ครับ
สีทนได้
ขวางกัน
อืม
อันนี้ฮะอันนี้ดิไม่ไปดึงนั่นได้
สีทนได้พี่น้องเอ้ย
เขาในออกเลยจ้ะ
ในแล้วลองก่อน
ก่อน
ลองมันได้บ่หรือบ่ได้เข้าในแล้ว
ได้อยู่แล้ว หิวเข้าไปในตั้งในโลดสบายกว่าครับ
ยั่วเด้ ยั่วแห้ง
เออเข้าไหนแล้วบ่อนเฮานั่นแล้ว
ยังเหนียวอยู่ของเบิ่ง
เนาะ
ทางอ่ะ
ยังเหนียวอยู่เนาะ
อันนี้ฮะเบิ่งก่อน
ยังบ่อยากอยาก
ไหลยกจ้วกก็ได้ฮะ
เออ
บัดเวลาอยู่ไปเป็นเหนียวตุยตุย
มันยังบ่อยากอยาก
เอาแบบนี้ถูไปแล้วแห้งเลย
ผ้าผนังบ่แห้งแน่
เอากันเลยที
เจ้าอยากท่าขึ้นหลายลบก็คือเก่ามันกันบ่แห้งแน่
คือเก่าแล้วมันบ่แห้ง
แล้วก็
มันเฮาบ่อยากกลืน
เออ
ผ้าผนังบ่กลืนครับนะ
อันนี้มาข้างในอันนั้นลงสี มีใจใจ
หลอดไฟนี่ติดเบิดบ่นี่ข้างนอกทางนั้นนี่ฮะ
ยังแล้วบ่
ยังบ่ได้ติด
ติดแล้วทางนอก
โอ้ยอยู่นี่เลย
บ่อันว่าเพิ่นใช้ตามคือทางอุปกรณ์ว่าเจ็ดเจ็ดดอกฮะ
เออ
เรา
ยังยัง
หากก็ใช้แต่สามบ่
เออ
กินเอาละ
แต่มีมามันว่าเขายังมันติดธุระเขาเด้
อืมเพราะว่าเพิ่นเอาไฟมาเข้าให้พอได้ได้ใส่ในติดกระบอกเบื้องแล้วเวียทางนั้นเพิ่นจะมาใส่ตามหลังบ่
แม่นเด้ ใส่เพิ่นก็ยัง
อืมคันใดเพิ่นก็ยังหลอดไฟก็เตรียมมาไว้แล้วเนาะ
แม่นแล้ว
เพิ่นติดเวียกติดงาน ทางเมืองไป เวียกไปงานไฟฟ้าทางเมืองก่อนพี่น้องเอ้ยทางหลอดไฟกับ ยังอยู่สามสี่ดอกเพิ่นทันมาใส่ให้ เครื่องมือเพิ่นก็ยังบ่ได้ทันเอาเมื่อ
ลุยงานต่อ งานสี่ งานผู้แทนงานที่ นี่งานงานไม่มีงาน
บานมกบเรียบร้อยบานนี้พี่น้องเอ้ย
ยี่
อันนี้
เออเคยตัดอย่างนี้แล้วเนาะเคยผิดแล้วเนาะ
หมองระบายน้ำเพิ่นดีเป็นน้ำออกหมองนี้ป่ะ
ไอ้เกมก็เลย สู้เขา
หมองนี่ มันต้องได้ปู อะไรวะ คือเนื้อที่มันลักษณะค่อยตรงนี้นะ ค่อยออกมาเป็นสีน้ำนุ่มตรงนี้อีกค่อยลงมาอีก ก็คือบ่พังนี่เนาะพังบางแจนี่ ถ้าพังบางแจนี่ออกนี่ ตัวนั้นพังพุ่นเราเห็ด มันต้องได้ปูค่อยมาทางนี้อีกเนาะถึงใจเนาะ อืม ทาสีพี่น้องเลย บัดนี้
ที่จะทำนี่เออไป
เราบายลง ลงสีห้องพื้นสีขาวพี่น้องเลย
สีขาวขึ้น เริ่มขาวตัวเริ่มแล้วสีชันแล้ว
แมนแมน มันมันแห้งก็เริ่มเริ่มออกแล้วเนี่ยเริ่มออกเริ่มออกสีแล้วครับมันแห้งแล้ว
แล้ว
ค่าสร้างท่าสีนี่หลายไปได้พอนี่
โอ้ยบ่แพงนะลูกเอ้ย แพงเลย
ได้อยู่บ่จากล้าน
เออ
ได้อยู่จากล้านสองล้านนี่
ได้อยู่ดอกจำนั้นฮะ
โอ้ยเนาะ
ไล่หมดทั้งสีไม้ สี่พันเอ็ด
สี่พันเอ็ดรวมทั้งสีบานประตูนี่บ่
เออ แม่น
ทางละพันบ่
บ่เลย
บ่ฮอดอยู่พี่เนาะ
เออ
ทาง
ไล่อัน
เมืองพูดทางละพัน
ทั้งหนึ่งสี่แสนกี่คือทั้งหนึ่งหกร้อย
เออทางละหกร้อย
เออ
พวกนี้บ่ง่ายบ่ก่อนบ่พอนี่
เอ้ยง่ายนะลูก
พวกโทรศัพท์โทรศัพท์เพิ่นนี่
เอ้ยบ่
อยู่คนละสี่
หรือว่าจังไดนี่ฮะหรือว่าถ้า
อันนี้บ่สีเนี่ยบ่ง่ายดอก
โทรศัพท์เพิ่นนี่
โทรศัพท์แล้วแล้วขาวนะ
เออ ง่ายแล้ว
แต่โทรศัพท์เรา
ทาสียาใช่นี่ว่าเว้นได้นี่
ง่ายดอกอันนี้
<laughs>
ว่าโทรศัพท์ใส่ดำโทรศัพท์ข่อย
โทรศัพท์ลูกป่าบ่นี่ฮะ
เนาะ
โอ้มีแต่สีขาวหวาย
ง่ายอยู่เนาะ
คำว่าย้ายไปนี่ว้ายโทรศัพท์ข่อยบ่ติฮะ
เนาะห้องโก้กินเล็ดดิ
เออว่ากูโทรศัพท์ดำข่อยสิว่า มาเบิ่งมีแต่สีขาว
อืม
ย้ายไปไว้ใช้นี่
นอกเลย
ย้ายออกมานอกพี่บอกหรือย้ายไปครัว
ในโต๊ะรถ
นอกรถ เนาะคือเก่าแล้วยัง
ทางสีนี่ว่าใช้
ไว้ โต๊ะ
ไม่ต้องออกแล้วทางสี
เออไว้จะโต๊ะไว้
ย้ายออกมานอกก่อนก็ได้เพราะว่าชาทางในก่อน
แม่น
โอ้ยพี่น้องอพยพออกมาก่อนบาทนี่ เพราะว่าจังใดก็ต้องทาทางในแล้วก่อนอยู่แล้ว
ทางในแล้ว